สบายดีดิสตาซาเราไายเด้อสบายดีวัตถุสุขสุขคนแล้วก็สบายดีพี่น้องพังดาวข้างน้าแล้วก็สบายดีพี่น้องพังท้ายข้างน้าเด้อแล้วก็สบายดีวัตถุสุขสุขคนทัวร์โลกเด้อเหมือนพี่ตาสจะมาเห็ดสุบหมกมีตอนสาวนักตะคดน,นี่มีที่ลาต,ตัวเดียวก่อนแต่ก็จ้าขัวทั่วงอกน้าเนาะเป็นอาหารสาวเมือจะเห็ดซองอยางแล้วก็เพิ่มอีกอย่างนึงแก้วนลำปลาแก้วทุกคนเด้อดิสตาสมาขัว ขว้างงาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าดิจิตาจะใส่งาแต่ว่าหมักวิ่งตาเราใส่เพราะว่าอะไรดิสือก็ได้ใส่แต่ง่าอย่างเดียวก่กอนนะเฮ้ยดจิตาจะเริ่มขว้าผลิตก่อนเมืนน่อวาีจิตาว่าอะไรดังไฟ้ยนะทุกคนก็เลยว่าิขว้าใส่หมอ้อใส่ฝา กวานำนึงก็พอเน,ะ <c oughs> นาะขวาซุกลมันกะขมม่ตสิคมไปจะกดขวานกันเลยไ <c oughs> ปีน่งก่อนอ้รีตาด เพราะอะไรคืนเจถงใน่อนยบได้ีกินแล้วว่าข่าวนี่ม่ เออีนคอยชิบเอิร์็อีฟอไปหน่อยแมอีพอ้วอเปอรซอยเบียครับบอสตลอวเขาิบเอิร์ต่ามันเป็นเป็นหมือนันสาวอมันเอิจักเกอนแต่ว่าเอิร์คอยว่จักได้คอยพาคอยไปเด้เอิร์เอน่ปุนซอยตอนเดบๆแ่เนี้ ยืนก oh, oh. oh ็ได้ะจังไฟโอ้โอ้เต็ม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 มอเต็มอุ๊หมายว่าไปตั่คนเลารกนนโอ้เตักเตเลยนะเตแหงแงกดอกกเดีอ๋อจงไวนี่ งาตเต็อ้ยเนาะอ้ยเนาะอ้ยเนาะฮะอ้งาต็ดช่วยดิค่ะวิจารน์จสร้างแท่งอ่ะเออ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 เอเทุกคนไหยเดี๋ยวไปอนีตากัสิไปนี่งาอห์งานใช่นใช่อหนี่งา พี่ใยสีเตรียมไปต่ำงาได้แล้วทุกคนน้องแซงก็จะสอยพักให้นอนทุกคนน,นี่นะจ๊ะสีใส่สุปเน่เล็บเล็เด้เอเนี่ยล่ะนนี้ตัดติดใหม่เหนรอนี่จัดกันเนาะเมื่อสีซ้อนบัดน,นึง <c oughs> เล็บเล็บอย่างนี้ไงน้องเอ๋ย แสบมูมิดขึ้มาขาวคักแกอ้ตอนจะมีกระก็ได้บุรี่แสยสั้อยอาใจเนี่ก็ไดุงสุดิตาคือตัวไม่มาหน่อยนะทุกคน้สุดตัวนั้นทั้งนั้นสุดตะไรตัวนั้นนั้นหระก็เออก็ <c ười> ตัวนั้นและจะคือ กระสั้นบกสัน้นหมาหมันเหน็บสู้เขโตัยวยางใส่เสือไปใส่ให้มันจับเขาตัวนี้จะก็อ,อกรอตัววันบบสุดเมย์เลยดิทุกคนนิตาเอาสุดเมย์มาหนุ่งก่อนนิตาอาเซอร์ข้าตัวนี้มาหนุ่งสอนใส่พ้าตัวนี้ข้อตอวนิตาอาเซอย์ตัวนี้มันสอนมันสอนไปเลย,ยปึ๊บตามต <laughs> ลกเลย ตามเลยมันตามตามข้าต้องไปเทเดี๋ยวข้าต้งเตะซีหมูกในเอิร์ตังหมวกในผาไปเตะซีหมวกเสาวเลยวกเข้าปุเเกเก็ดเยดหมูกแต่งหาาจะกูแต่งห่าจะซาวมาในจะผาอันนี้ก็จะดูว่าไปในสเต็มนเนยเตะเสาว่เครื่องหิดรอดในดะาตโตหลอกตดีกนนั่น เืบบ่อมแบบัน,น,นขขจะผ่าก็จะแตงหรือว่าัวที่บา้านขีดอกเข้านะอะไรบ่เขากจัดในอกไปเต้นคือทั้งไก่นอกพรเนาะพร้อมอยากพกแตกเว้ยพกเตกสิจะไ,ได้ดเนาะ,ะถือกิแมแฮึงดึงใส่ตัวติิมก็คนหัวเฮาอย่อยาี่หนวดสามหัวแต่เียบยิ พี่ตาชิบัวทั่วหง,งใส่ดุกสืซึเงพี่ตามากินของอกพี่ตาก็ได้จะขวาัวสิขัวากนย่งกระเสบนะทังหงอนขวาื่อกระเสบเนาะพี่ตาสิดางอะไรกว่ามั่วเมี่ยรดอมาเห็นเนาะออะไรดังนาจ้านอเออ ขิ้วเขาเว้ยเจ็ดหมวกไปได้ไหมโอ้เจ็บคอเอาหิดพลเดี๋ยวกะคนขากินมืออื่นนีไปตอนแรกพราวมืออื่นนีมันมีงานด,นดนอกนักไปมาเอ เง่นเองอนู่แบบาะไเงินผู้ด่าวุฒิการพวกอะไรเตียงหอนที่ว่าเขาจะจองเป็นนะนำเรียกาจังคอยเมื่อในบ้านเตงหนาเตีงตายเขาเดียวซ้เขาจะกิจันอน่อยค่ะเป็นเพียงในบ้าเก็มาเพื่อมาทันทางอะไไปไหงตีงหนาแล้วเพราอโเบี้เขานอนอ้าวพี่ดอกตัวเองเราบอกว่าให้แป๊บเค่ครับคนซอย สีนาเจ็บวะสนใจในการส้อยดสีให้ดิตาทุกคนดิตาจะอุ่นแบบนี้ก่อนว่าดิตาตบเนี่ยนี่ว่านี่เปิดอกมีเี้ยวะเป็นจะเสียเป็นตาเสียจะเสีมือนั่งรู้ว่ามีไฟลยดูปมืนั่งจะคิดว่าวะมันซีหยาบหยาบไม่นึงน่งเนาะ มันมีสีฮะมาหกมันบ่มีสีเหรอมันมีสีอ,สอะไรคือสีสหอมลมซุปสำนึงเ็พอไลร่เนาะซุปได้กินเบิร์ดเนาะโชคเอาไปแกงเว่ากันยังมีเจี๊ยกวัวให้ผิวอี ทุกคนได้จะจะเอานี่ไปอุ่นเลยอเ็จจะไปอาบนามดางนาเกบพินขาวลงนแล้วก็ไปฟปงเหียนรีบใหม่เขาเรื่เรอเขาหนาทิฟคน ใส่พริกป่นลงไปน้ำเด้อใส่ชำนึงน้องใส่เพรตายค่ะเสียบทองธรรดเก็ือนัเอวเกลือี่ตรายใส่โอว่าติกตต้มน้ำกรเียไปเดียวใส่ผักบัวลงไป หากเกี่ยมจะขดเลยเนาะของหาประเด็กซะเลยนี่สีไรเนี่ยกดิสแสบมีสุปมากนี่ มมกินม่นมมีนอสกนะับสิมม่น้อกนะันกพรอมกนสิมีแตย เวาย่งเผ็ดตาทิใส่ว่าสิบุษายแต่แต่ว่าโอ้นี่ตรงนวดว่าสิบุษายแต่ว่าพิตาตุงมน้ำแปลกแล้วว่ามันอ่าจือดโพดนุ่งึงกัดว่าสินวดนะนี่จะใส่ลงสินนี้ด้วย็นทให้กพอก็จะ สวยอ่ะปะเนี่ยน,นี่ต้องจิ้มแบบง่า,งายๆง่าเรียบร่อยแล้วทุกคนน้คเก็ดสุดปาใส่จานเลย รถแร่และปูสานยิงออกอเด้อเออเดกำลางเอาสวยเอาวองออาว <c oughs> งาาวานี่เด้อเออทางหาเท้าคือเกาหันี้่ข่าวก็เปิดหานเลยเรียบร้อยทุกคนเบ <c oughs> ่งใหม่ก่อนนะยันไม่เบิด <c oughs> คนนี้คือ สูบบัตมีที่ตาทิดแล้วแทงๆจากกันใส่ดูกชิ้นก็ได้เนาะ ้งกใส่ได้เสีย้ายใส่ได้ก็ทิ้งหน่วร้ายใส่ลงไปใส่ซอสหอยนาบเนอกขยันอ๋อไโอบัร่ไค่บัวลยอิตาเกสบอไซได้เนะทุกคนเอ๋ยใส่เตสปอที่ดีตาใครได้ใส่ด้ำตันไปน้อยนึงเนาะนุ่นๆหวานๆกันแซ่บ ว่านยังคือใครบอดอตอนนี้ว่าท่านได้ใครสักเป็นตัวใหม่อยพ่อเราทุกคนซุกไล้กับบดเสยบึ๊บเขำกลัวใช่เลยวันนี้เรื่องที่ตาจะด้องไข้ใหม่กี่บานี้ นิตาค่า,ปายปลาไทุกคนนิตาเจะมาุ่ยไส่คือสูงมีนิตาเห็ดแยระทุกคนสุงมักมีบุดปราบมันคือขวานทวงอัวของนิตาที่แจ๋วนะน้องเขาก็ทุเเทคก,ก,นกทคนตัเกเข่าทุกคนนักเรียนนิตาเห็ดแล้วครับจำหนังก,กินข้าวหมได้แนละ้วทุกคนนิตาหนุกงกระโปรงโยนแต่กระแมนแต่ว่านิตาบิดด้วยกันนั่งแบบนี้เนาะ

จบเรียบร้อยเล่นบาิเกงงีเงี้ยเจสตอเฮดจะ,จะลงมาคนเองวันนี้เองมันเจ็บเองกูไม่ไ้มาตัองเตนนอมพักคนนี้กันหนึ่งหล้เห็เหนื่ไว้ กอยังพอคอุคนสออกดิ่งกะอกเห็นนก็ในขั้หน่าเขากูย่า้หมัยิงุเออเนเกี่ยอะ็่ก่อนพอนอหนอจซจำำผาขามไหนเนอวันนี้น้ำจได้ไปใส่วานนี้ถ้าข้างข้าก็ะดเป็นค้ไปเนอะเออพวกเขาเนี่ย สะสองมองนะี่กูมาทุกทุกวันกูเดิดดงเนงาเลยเดนลงมาตอนที่ปั๊ดอนู่าเดินอยู่เอจะกินยังไงกินก็ได้เลยลาโนเนี่ยนุติเดี๋ยวเขาจะตัวยุ่นบาทเ่ยแล้วสิบอไปเอาบ่ะ

แม่เปิหมดจ้ะเอาละคุณันคิดว่าอี่นี้กินพาเขา้ที่เลยกินคำใหญ่ๆฮ่าจบปะ วันเกมสุดไป,ปดินตาเ <g ül> นีะยหนอโซเดีกเข้าไปกนอคมีอีไหมกะสีมาบ่บตาบ้า,บาห้าวะอือ้าเป็นน่อน,นอคืนเนึ่งบ่อือม่าคื้นึงแล้วร้อนยังไหมทิศนีดองบ่ อะไรเนี่ยคะก็แล้ดองแ้ก็เหมือนกับเป็นแน่ในที่วาเปข้าเหนียวดืให้กันเลยค่ะกา ตาดตากินขาวแล้ว่เป็นอย่างเดียบร้อยเนาะดจาก,กินบุเบิตดตาก,กับสคอจบคลิปแคสเนอร์ขอบใจที่ติดตากครับช o นอกคลิปน,นาขอบ,ขอขอบใใใใกันแน่เจก็แปเพ่ปล่ให้ติดตาดคลิปใหม่ต่อไปเทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายายเนาะป